สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับแอดมินนะฮะจากช่อง Image Head Channel นะครับก็มีเพจใน Facebook นะฮะ Image Head ที เอช นั่นเองก็วันนี้นะครับมาอัดคลิปนะฮะเนื่องในโอกาสว่ามียอด Subscribe ครับหรือว่ายอดติดตามในช่อง YouTube เนี่ยครบ หนึ่งพัน คนนะครับเย้ตบมือนะฮะแล้วก็ตามสัญญาครับที่เคยพูดพูดกันไว้ตอนที่ทำช่องแรกๆนะก็จะถ้าครบพันเมื่อไหร่จะเอาของเล่นมาแจกนะครับนะก็เป็นสามตัวนี้นั่นเองนะครับก็พอดีว่าวันที่ สิบเก้า มิถุนายนเนี่ยก็จะเป็นครบรอบหนึ่งปีช่องพอดีนะฮะก็เดี๋ยวจะแจกในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับก็คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวกติกาเป็นยังไงนะครับก็ไปรอดูในเพจนะฮะใน Facebook ของผมนะครับในเพจของ Image Head ที เอช นั่นเองนะครับก็ท้ายคลิปเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่าเป็นเพจไหนนะฮะเรามาดูกันก่อนว่ามีของรางวัลอะไรกันบ้างนะครับสำหรับผู้โชคดีที่จะได้กันไปก็เดี๋ยวจะเล่นเป็นบิงโกนะครับหมุนให้สุ่มเลขออกมานะครับก็ตัวแรกนะครับที่เอามาแจกเพื่อนๆก็จะเป็นซุนโงกุลนะครับนี่ก็เป็นซุนโงกุลทำท่าปล่อยพลังขึ้นเต่านั่นเองนะครับ เป็นงานของมาเทเลียนะครับอ่าเป็นแมวทองด้วยนี่ เห็นไหมนี่ครับก็เป็นล็อตแมวทองบันไดสปิริตนะครับส่วนตัวที่สองนะครับก็จะเป็นมังกี้ดีลูฟี่นะครับอ่าอันนี้น่ารักมากนะครับเป็นแบบว่าใส่หมวกของพี่ๆทั้งสามคนนะครับรวมกันพี่น้องร่วมสาบานนี่ลายนี้ก็จะมีทั้งหมดสาม สามแบบมีเอสกับซาโบด้วยนะครับก็เป็นแมวทองเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นพระเอกจากเรื่อง My Hero Academia นะครับก็คือมิโดริยะอิซึคุนั่นเองนะครับเป็นงาน วี เอส นะครับในตอนนี้น่ารักมากๆนะครับ เป็นงานมันจะมีตัวลายที่เป็นวิลเลียนคู่ตัวเนี้ยต้องซื้อมาสองตัวแต่แจกตัวเดียวนะอีกตัวหนึ่งไปหาเอา <laughs> ก็เป็นล็อต Japan เหมือนกันนะครับตัวนี้แต่เรื่องเรื่องนี้ไม่มีสติกเกอร์แมวนะไม่ใช่โทเอ ครับก็รางวัลก็จะมีทั้งหมดสามกล่องนี้นั่นเองนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับก็เดี๋ยวกติกาก็น่าจะง่ายๆครับก็แค่ก็ไปกดติดตามช่องไว้แล้วก็แล้วก็ดูแล้วกันว่ากติกาจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพิมพ์เป็นโพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะครับเป็นรายละเอียดว่ากติกาในการร่วมสนุกกิจกรรมเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ขอไปคิดก่อนนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มาแบบสั้นๆนะครับมาเพื่อ อ่าทำตามสัญญานะครับแจก โมเดลของเล่นให้กับเพื่อนๆสมาชิกในช่องนั่นเองนะครับโอเคไว้เจอกันในวันเสาร์นี้นะฮะไลฟ์สดนะฮะไลฟ์สดเลยแล้วก็จับสดๆกันเลยนะครับใครอยู่ในไลฟ์สดถึงจะได้นะใครไม่อยู่ผมตัดสิทธิ์เลยโอเคไหมจะได้พูดคุยกันด้วยนะครับตามภาษาคนรักของเล่นโมเดลนะครับโอเควันนี้เราไปก่อนนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ